สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนแต่งตัวละครตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราให้สอนแต่งตัวละครตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เรากดไปตรง body หรือเปล่านะครับ เออกดดูท่าแล้วก็ท่ายืนอันนี้ทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด เดี๋ยวให้กดดูสีผม สีผมมันแรกสองสามโอเคนะครับ แล้วก็สีผมสีแดงหนึ่งอันนี้อันนี้หนึ่งสองและสามอันนี้ครับ แล้วทรงผมหน้าม้าหนึ่งสองและสามมันจะไปประมาณนี้ครับ อันนี้อีกครับหนึ่งสองแค่นั้นแหละครับ สิ่งที่เรากดก็คืออันแรกเลย ต่อไปอันที่สองก็กดเป็นสอง เลขสอง ก็จะเจออย่างนี้ครับ อันที่สามผมหน้าม้าก็จะเป็นทับสิบเจ็ดนะครับ อันเลขนี้ครับ อันนี้ก็ประมาณสองครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นตานะครับ ตาก็ประมาณนี้เองครับ จมูก จมูกผมประมาณนี้หนึ่งทับหนึ่ง ไปกันดูเลย จมูก อันนี้ปรับให้ลงหน่อยนะก็ได้นะครับ <coughs> ปรับเอียงๆนิดหน่อยครับ อันนี้คือตรงผ้าพันคอนะครับสามทับเจ็ดแล้วครับ ตรงผ้าพันคอนะครับ อันนี้ก็เป็นห้าทับเจ็ดครับ เป็นหน้าตานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า มันจะเป็นสีขาวดำล้วนเลยครับ ไม่มีสีอื่นปนนะครับ ขาว ขาวดำเทานะครับ แค่นี้ มันจะมีแค่นี้นะคะ ครับ รองเท้าก็ดำปีสี่ทับห้าครับ โอเคครับ ดูเลยครับ ส่วนเสื้อก็อืมที่เหลือไม่มีแล้วนะครับ ที่เหลือไม่